8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับพี่เดี๋ยวเราจะมาไล่ตรงที่ เกียร์หลักก่อน เกียร์หลักก็คือตัวนี้จะเกียร์ว่างนะครับ จะมาไล่แต่เกียร์1เกียร์2เกียร์2ครับอันนี้เกียร์ว่างไปเกียร์3เกียร์4ถ้าเป็นพวกบุกเบิกก็อยู่ประมาณเกียร์3เกียร์4เกียร์3เกียร์4เต่า ทีนี้มันจะมีแยกเต่ากับกระต่ายอีกนะครับ อันนี้คือเกียร์รองนะครับความเร็ว1ถึง4อยู่ที่ เกียร์เต่าแต่ถ้าเป็นเกียร์5ถึงเกียร์8 5 6 7 8เนี่ย จะขยับมาเป็นกระต่ายนะครับพวก ใช้ในการเดินทางไงพี่ นะชอบให้มันเร็วกว่าเดิม แต่ถ้าสมมติว่าผานบุกเบิกตะกี้ผมใช้ประมาณเกียร์3 3 4ก็ได้แต่อยู่ที่เต่านะครับ เวลาใช้งานก็คือขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อเราเลือกตรงนี้ อันนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยผมใช้2ล้อขับ แต่ถ้าสมมติว่าเรา4ล้อเนี่ยมันจะรถจะนิ่งกว่าเดิมจะขับง่ายกว่าเดิมนี่เอาลง มันจะรถมันจะมีแรงกว่าเดิมนะครับ
เอาลงหรือดึงขึ้น
ฮะ เกียร์ off ยกขึ้นมาแล้วก็ผลัก เดินหน้าถอยหลังอันนี้เกียร์ว่าง หรือถ้าสมมติว่าเราจะหยุดรถกระทันหันเราก็เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์เวลาจะเปลี่ยนเกียร์แล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบเท้าซ้ายให้สุดแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์เวลาจะ เดินหน้าหรือถอยหลังก็ค่อยยกคลัตช์ขึ้นนะครับส่วนคันเร่งจะมี2ที่ด้วยกันนะครับพี่ จะมีคันเร่งเท้า นะครับแล้วก็มีคันเร่งมือ ไอ้คันเร่งมืออยู่นี่ คันเร่งมือสัมพันธ์กัน แต่ว่าขี้เกียจเร่ง เราจะเร่งเครื่องค้างไว้เนี่ย เราก็มาดูรอบเครื่องอยู่ประมาณ 2,000 1,500 ถึง 2,000 ในเวลาไถครับพี่อยู่ประมาณ 2,000 นี่แหละ ครับ หรือถ้าเราจะใช้เท้าเราก็เอาลงมานะครับ อันนี้เป็นล็อกเบรกเวลาจอดที่ลาดชัน อยู่ในเกียร์ว่างอยู่ในเกียร์ว่างเสร็จปุ๊บดันขึ้นมา แล้วก็จะไม่สามารถ ขยับไปได้ละเวลาเราจะ ทำงานเราจะเข้าเกียร์แล้วก็ปลด ออกมานะครับหาเกียร์ว่าง หรือว่าเข้าเกียร์ไว้ก่อนก็ได้แค่เกียร์3 3เต่า3เต่าความเร็ว3เต่าเสร็จปุ๊บเรามาเดินหน้าถอยหลังตรงนี้ พวงมาลัยสามารถขยับได้นะครับเลื่อนลงได้นี่นะครับ เบาะก็สามารถ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เหมือนกันนะครับพี่ขยับตรงนี้ แล้วก็ดึง ส่วน control ด้านหลังนะครับอุปกรณ์ยกอุปกรณ์ตัวนี้จะมีอยู่2 control ด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็น draft control ใช้ในการยกอุปกรณ์ช่วย เวลาดินเปียกๆเนี่ย เวลาปกติถ้าเป็นรถรุ่น L มันจะมี การควบคุมเดียวก็คือเวลา ไปพวกผานตก พวกผานจมดินเปียกเนี่ยเรา เราจะทำการยกเลี้ยงขึ้นมาเรื่อยๆเลี้ยงให้อุปกรณ์ยกขึ้นมาให้รถสามารถเดินทางไปได้ แต่ถ้าตัวมี draft control เนี่ย ตั้งอยู่ประมาณระดับกลางก็ได้ ถ้าเป็นดินเปียกนะครับพี่ แล้วก็ใช้งานตัวนี้ตัวเดียวปกติ วางลงยกขึ้น วางลงยกขึ้น ตัวว่าเราวางลงเสร็จปุ๊บ สังเกตอุปกรณ์ไม่ค่อยลง เรามาดูตัวนี้ มันอาจจะยกสูงเกินไป เราให้ยกนี่เราให้เลื่อนตัวนี้ลงมาอยู่ประมาณ ถ้าสุดเนี่ย มันก็จะจมแบบไม่ขึ้นมาเลย รถก็ไม่สามารถเดินทางไปได้ มันก็จะล้อฟรีอยู่กับที่ครับ เราก็ตั้งอยู่ประมาณนี้ ระดับนี้ก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่าดินยังแข็งเนี่ยเราตั้งอยู่ประมาณนี้ เกือบลงสุด ให้มีระยะยกขึ้นมานิดนึง พอตั้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ ฝั่งนอก นะครับยกขึ้นวางลง ตัวนี้เป็นเกียร์ปั่นนะครับ เป็น Power PTO ใช้ตัดหญ้าใช้ปั่นดิน ใช้ติดกับโรตารี่นะครับ ตัวนี้จะเหยียบคลัตช์ไม่เหยียบคลัตช์ก็ได้จริงๆคือไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้นะครับ เป็นการเปิดปิดเหมือนสวิตช์ธรรมดาเลยครับ on off งานไหน ไม่ทำงานทำงาน มันก็จะเป็นเกียร์หมุนนะครับ ใช้งานกับโรตารี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นไฟกลางคืน มีไฟหน้ารถนะครับ ไฟฉุกเฉิน นี่แต่ อันนี้ก็ไฟหน้ารถไฟสูงไฟต่ำนะครับ อันนี้เป็นระบบไฟฟ้า ปกตินะครับ ของผมก็อยู่ประมาณนี้นะในการใช้งานของพี่ดูแล้วมีอะไรสงสัยตรงไหนไหม
ยากหยังเนาะ
เดี๋ยวมันย้อน
ย้อน
ที่จริงก็ได้เนาะอยู่ใกล้สุด
ย้อนก็อยู่หูตัวโอ้ย
เมื่อกี้เขาสอนแล้วใช่ไหมวางฐานให้ดูหน่อย ฐานดูนะ
ตัดเครื่องยกอุปกรณ์ให้ดูหน่อยครับ
อืม
พี่ครับ
วางอย่างเดียวพอ
เก็บผ้าไปไหม
วางเครื่องได้ไหม
ตัดเครื่องนะ
ตัดเลย ตัดพี่
แนะนำบ่สุด
ลองวางได้วางฐานได้
โมเมนต์ครูด้วยนี่ สตาร์ทที่พี่ครับ
วางแผนตัวไหน
เออ
ไอ้ใบดัน ให้สังเกต อันนี้คือชุดหลัง อันนี้ชุดหน้า อันนี้คันเร่งมือ เกียร์หลัก กองแห้งออกก่อน กองดักฝุ่นหนักออกเลย ถ้าผมทำให้ก็เดี๋ยวอันนั้นอีก ยกเลยยกออก
ยกออกเลยครับ
ยกเลย
ยกออกกว้างเลย
มา แล้วก็
ปากเป่าจริง
จุดคลายตัวกาดนี้หนึ่ง สอง สองฝั่งเหมือนกันครับ คลายเลย ไม่ทำจะได้รู้ ถ้าทำให้เดี๋ยวลืม
ครับเกียร์เลื่อน <coughs> หาแนวมาเคาะครับเนี่ยเคาะออกทาง
มือไม้อ่อน
เก็บดีๆนะ มาครบนะ
นี่ใส่แล้วใช่ไหมครับ
ถอดอีกฝั่งนึงเลย นะ ก่อนจะถอดกาดทุกครั้งต้องเอากองดักฝุ่นหนักออกก่อนนะ
ครับ
ก็ยกออกเลย ตัวดึงล็อกอยู่นี่นะ ฝั่งนี้ นะครับแบตเตอรี่ ดูพยายามดูอย่าให้มีขี้ตะกันหรือขี้เกลือ เนาะถ้ามีปุ๊บเอาน้ำร้อนมาล้าง นะครับ ตัวนี้มันจะมีตาแมว ตาแมวอยู่ฝั่งนี้ นี่นะ ในสุดสีแดงคือไม่มีไฟ สีเขียวคือมีไฟนะครับเวลาสตาร์ทก็สังเกตด้วย ตัวนี้เป็นกองไม่เหมือนแทรกเตอร์ธรรมดามันจะเป็นกองน้ำไอ้กองน้ำมัน เนาะ ถ้าใช้ฝุ่นหนักๆก็ต้อง ถอดมาล้างบ่อยๆ แผงพวกนี้จะเปรียบง่ายๆคือนี่แผง oil แผง oil คือเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยมาระบายความร้อนที่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เปิดได้นะสองฝั่ง เปิดได้ ตัวนี้เป็น หม้อพักน้ำมันก็จะมีบอก ขีดบนขีดล่าง เห็นไหม ขีดบนอยู่ไหน
ติดบนอยู่นี่ครับ
ควรอยู่ระหว่างขีดสองขีดนี้เนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาไถพวกนี้ถ้ามีแบบพวกดอกหญ้าอะไรเยอะๆก็ทำความสะอาดตัวตะแกรงนี้ โดยการที่ดึงออกจากล็อกแล้วดึงออกข้าง เนาะ
ครับ
ตัวนี้สำคัญนะ
แล้วเอาข้างแล้วก็มันเป่าทำความสะอาด
มาเป่ามาอะไรใช่ เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เรียกเนี่ยดอกหญ้า
อืม
เอาออกมาทำความสะอาดเลย
ตอนตัวนี่ คนละ
ออกยังไง
ที่กัน
ดึงขึ้นหน่อย แล้วก็ วางเลย ดึงไปฝั่งนู้น ปัดออกเลยครับ พวกนี้ก็อย่าน้ำแรงฉีดนะ
ครับ
พอฉีดปุ๊บเดี๋ยวคีบมันจะล้มแบบนี้ มันจะระบายความร้อนไม่ดี
ได้ไหมสักสาม
เครื่องอาจ overheat ได้
คู่นี้ก็
ใส่เหมือนเดิม
แต่เอาน้ำฉีดได้ไหมไม่ได้
น้ำฉีดได้ครับเป็นน้ำแบบแรงดันต่ำๆน้ำจากก๊อกเนี่ยได้ แต่ว่าอย่าฉีดขณะที่มันร้อนนะ มันก็เหมือนว่าเหล็กร้อนกับเหล็ก อันนี้มันจะทำให้การ โก่งตัวสูง
ยืนไถอะไรอีก
โอเคเนาะเข้าล็อกไหม ไม่เข้านะนี่ดูนะ มันต้องอยู่ข้างในนี้
อืม
อันนี้ก็อยู่ข้างบนนี้ เวลาใส่ก็อันนี้ใส่เหมือนเดิม ต้องให้จำไม่งั้นไม่จำ ปึ๊บใส่รูข้างบนก่อน แล้วก็มาหย่อนรูข้างล่าง ปิด ซ้ำนี่ โอเคอันนี้มีอะไรที่สงสัยไหม ไม่มีนะ ถ้ากองการสังเกตว่าควันมันจะไหล
ขอเบอร์ส่วนตัวเขาดิ
ไหลก็คือแบบควันดำดำตลอดเลย
เออจริงขอเบอร์ส่วนตัวเขาไว้
แต่ถ้ารถเครื่องยนต์ปกติ กองไม่ตันอ่ะมันดำแป๊บเดียวมันก็จะตัด หายไป
แต่ว่ากองตัวนี้ไม่ต้องถอดเป่า
ไม่ต้องถอดเปล่าแค่ดู เนี่ยมันจะมีตัวคลาย อย่างนี้คลายออกแล้วก็ดึงมาดู ก็จะมีบอกว่าอยู่ในระดับไหนควรเติมน้ำมันเครื่อง แต่ตัวนี้มันทำยากอยู่ แต่เดือนนึงคงไม่ตันหรอก
ครับบอกเขาไม่รู้เขาเมา
ฝั่งนี้
ส่วนใหญ่ไม่ต้องการแบบ
ไม่มี เยอะนะ
เขาบอกเขาไม่รู้
ตัวนี้เป็น ไม่ใช่เป็นตัวนี้แค่ระบายความร้อนอย่างเดียวนะตัวพัดลมนี่มีส่วนสูงนะครับควรตั้ง
โดนกินตีอะไร
สายพานก็คลายน็อต2ตัวนี้ คลายน็อตเบอร์12ตัวนึงแล้วก็14ตัวนึงด้านล่าง พอขยับได้เอาไขควงสอดดึง แต่ว่าถ้าอยู่ในระดับนี้ ถือว่าใช้ได้ตึงมือ มันจะไม่หย่อนจนเกินไปถ้าหย่อนไปปุ๊บเนี่ยพัดลมทำงานไม่เต็มที่ มันเหมือนสายพานกระโดดข้าม ตลอด ต่อมาระดับน้ำมันเครื่องดูพร้อมกันเลยเนาะ
ครับ
ออกมาเช็ดครั้งหนึ่ง ระดับน้ำมันเครื่องที่ดีคือ ควรอยู่ระหว่างขีดล่างขีดบน สูงเกินก็ไม่ดี ต่ำเกินก็ไม่ดีต่ำเกินไม่ดีเลยแหละ นะครับควรอยู่ในเล้งขีดล่างขีดบน อยู่ในเล้ง
ครับ
นะครับ ตัวนี้เขาน่าจะถ่ายตัวของเหลวมาหมดแล้วล่ะแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ทีมงานมาเปลี่ยนให้ สายตัวเลี้ยงแกนเทอร์โบ มันน่าจะรั่ว
ครับ
โอเคนะครับมีอะไรให้โทรแจ้งเนาะ
ครับผม
ต่อมาเป็นน้ำมัน คานหน้า น้ำมันคานหน้า ถอดดูจุดนี้ทุกอาทิตย์ มันจะมีน้ำมันล้นออกมาตลอด หรือไม่ก็ถอดตัวนี้แล้วก็ลองมือ จุ่มดูว่ามันมีน้ำมันอยู่ไหมแค่นั้นนะครับ
ถ้ายังมีน้ำมันไหลออกก็แสดงว่ายัง
ยังไม่ขาด
ใช้ได้
ใช่ใช้ได้หรือว่าเราเปิดทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย น้ำมันมันไม่ไหลออกแล้วเราก็ใช้นิ้ว จุ่มดูว่ามันมีน้ำมันอยู่ไหม แค่เสี้ยวนิ้วนี่ก็รู้แหละ
ครับ
นะไม่ใช่ให้มันขาดเลยนะ
ครับ
ต่อมานะครับ อันนี้กล่องฟิวส์ กล่องฟิวส์เวลาสตาร์ทเครื่องไม่ติดก็จะให้ดูกล่องฟิวส์ตรงนี้ ฟิวส์รอง
โลกข้างหลังทั้งหมดเลย
มาข้างหลัง
มันมาอย่างนี้แหละไปดูกัน
<laughs> ตัวนี้เป็นน้ำมันเกียร์ ทั้งระบบเลยนะ
ครับ
ตัวนี้ทั้งระบบเลย จุดก้านวัดอยู่นี่นะครับ เหมือนกัน ขีดบนขีดล่าง
ให้อยู่ในเล้งเหมือนเดิม
ให้อยู่ในเล้งเหมือนกัน ปึ๊บ อยู่ในเกอยู่ในเล้งนะ
ครับ
เวลาถอดเวลาเราจะวัดน้ำมันเครื่องทุกเช้าคือไม่ใช่ว่า
ด้านแน่นอน
ตื่นเช้ามาวัดเลยไม่ใช่นะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องไว้ก่อนสัก5 นาทีหรือขับเล่นก่อนสัก5 นาที เพื่อให้น้ำมันเครื่องมันไปเลี้ยงข้างบนก่อน ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องเลยน้ำมันที่หล่อเลี้ยงอยู่ข้างบนอ่ะเวลาเราตกกลางคืนมันจะตกลงข้างล่างหมดเวลาเราชักวัดปุ๊บก็จะเกิด
ครับมันจะ
ประมาณนั้น ทั้งหมดนี้
ก้านข้อเหวี่ยง
ให้ดูแลรักษาดีๆนะ
ครับ
ครับอะไรที่เกิดจากผม ผมสามารถคุยกับข้างในได้ แต่ไหนปุ๊บไปชนปุ๊บพังหรืออะไรเงี้ยทางทีมงานต้องรับผิดชอบ เนาะ
เอาปะล่ะ
มีอะไรก็ให้โทร1747นั่นเป็นเบอร์สายด่วน
1747นะครับ
ใช่เป็นเบอร์สายด่วนเลยถ้าโทรก็จะติดที่โลก
กูมีตัวใหม่มา
แต่ว่าตอนที่มาเปลี่ยนตัวนั้นเดี๋ยวให้ทางร้านผู้แทนจำหน่ายมาดูแลให้เนาะ ก็พยายามตอนนี้มันรั่วก็พยายามดู ชักน้ำมันดูเรื่อยๆ นะครับ อย่าให้ขาดถ้าต่ำกว่าขีดล่างไปปุ๊บ
โทรศัพท์พัง
ให้หยุดการใช้งาน
ลืมจำ
ทันที แต่
ให้แจ้งบริษัท
ใช่ จุดนี้ก็เป็นจุดอัดจาระบีเนาะไม่ใช่อัดทุกวันนะเนี่ย อันนี้ของใหม่ไม่ต้องอัด
อัดให้น้ำแรกก็ได้ ว่าได้อัดมามั้งเนี่ย
อัดเอาหรือเปล่า
ยังนั่นแหละยังจุกก็ยังไม่ถอดเลย
อัดเยอะก็ไม่ดีนะ
อัดเพราะนี่ครับ
อัดเยอะแน่น
เก็บข้าวไว้เก็บข้าวส่งให้พี่หน่อย
<laughs>